ขอโทษนะครับ
คะ
คือผมชอบคุณครับ
ฉันก็ชอบคุณ
ปากเหม็น
เป็นไรหรือเปล่าคะ
เหม็นพอสมควร แต่เธอน่ารักอ่ะ ผมก็ชอบเธอ เธอก็ชอบผม
ก็บอกเขาไปดิ
ไอ้พูดปากเหม็นเนี่ยนะ
เออ
ใครก็พูดกัน
เพียบ
ไหน
เข้าใจไหมเข้าใจครับเข้าใจว่าคนปากเหม็นครับขอบคุณมาก
นี่ไง อ่ะดู
พี่ปากเหม็นนะ
ขอบคุณครับผม ผมจะไปปรับปรุงตัว
อืม
เห็นไหม
ปุ่มนี้ค่ะ หนูกำลังจะบอกว่าพี่มีกลิ่นปากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่
หนูเป็นห่วงพี่
พี่ปากเหม็นนะคะ
พี่รู้ ถ้าหนูไม่รัก หนูก็คงไม่พูดมันออกมา
โอ้โห ซึ้งจะตาย
ฉันไม่ยอมเปลี่ยนใจ
ไม่เหม็นนะ
แปลว่าเรามีกลิ่นปาก
อ่าแน่นอน
ชีวิตทั้งชีวิต ไม่เคยมีใคร ที่เตือนเราเรื่องกลิ่นปาก นายเป็นคนแรกที่เตือนเราเรื่องนี้ นายหวังดีกับเรา และนายก็รักเราจริงๆ
ทำไมไม่พูดวะฮะ ฮะ
ผมพูดไม่ได้อ่ะ
โทษนะคะ คุยกับใครอ่ะ
เออพี่เป็นใครอ่ะ
เอาเป็นว่าไม่ใช่ตากล้องแล้วกัน แต่ถ้าคุณไม่พูด เธออาจตายได้ เพราะปัญหากลิ่นปากมันมาจากภายใน กลิ่นปากเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น นอนดึก เครียด ร่างกายอ่อนแอ จึงทำให้เกิดแบคทีเรียมากขึ้นในช่องปาก หรือเกิดจากท้องอืด กรดไหลย้อน ลำไส้มีปัญหา ซึ่งอาจจะเกิดจากมะเร็งลำไส้ หรือเกิดจากระบบทางเดินหายใจมีปัญหา ปอดมีปัญหา
พูดไปเลย
พูดดิ
มึงก็พูดไปดี
พูด พูด
คุณมีกลิ่นปาก
แล้ว
คุณน่าตายได้
ใช้ DENTISTE MOUTH SPRAY Extra Fresh บอกเขาว่ามันมี clove oil
มี clove oil
ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก และมีโพสไบโอติกถึงสองชนิด
ฮะสองชนิด
บอกเขาว่า
มันจะจัดการกับแบคทีเรียที่ลึกลงไป และปรับสมดุลลำไส้
บอกเขาถ้าไม่อยากให้เขาเป็นกรดไหลย้อน บอกเขาก่อนที่เขาจะเป็นมะเร็ง บอกเขา
คนมีกลิ่นปาก
บอกเขา
พี่มีกลิ่นปาก
บอกเขา
พี่มีกลิ่นปาก
บอกเขาไป
บอกไปเลย
บอกเขาถ้ารักเขา
ผมไม่อยากเห็นโค้ชตาย แชร์ไปเลย
บอกด้วย DENTISTE Mouth Spray Extra Fresh ยกระดับลมหายใจให้พรีเมียมใน สาม วิ ด้วย DENTISTE Mouth Spray Extra Fresh